สวัสดีครับทุกคนครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ 188 คาเฟ่แค้มป์ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ก็อยู่ริมถนนทางหลวงหมายเลข 211 นะครับ จากอำเภอสังคมมาตรงนี้ก็ประมาณ 17 กิโลน่าจะได้นะครับ ก็ใกล้ๆบ้านม่วงที่เราไปพักเมื่อคืนนี้นะครับ ที่นี่วิวสวยมากนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไป ชมวิวด้านในกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม เข้าร้านเมื่อกี้ก็ไปสั่ง ชามะนาวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนั่งกินชมวิว นี่ครับด้านในก็จะเป็น กาแฟนะครับ ก็วิวค่อนข้างสวยนะครับ ประดับร้านได้สวยงามเลยนะครับ ออกมาด้านนอกก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ วิวประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีไอ้เนี่ยตาข่ายให้นั่งเล่นกันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางโค้งแม่น้ำโขงมาเลยนะครับ ข้างล่างก็เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านให้มีให้พักกันนะครับ ถ้าน้ำเยอะๆก็คงจะสวยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ชมวิวกัน วิวสวยๆนะครับผม เป็นมุมสูงของทางร้านนะครับ เป็นวิวบรรยากาศด้านบนของคาเฟ่ที่นี่นะครับ ก็จะเห็นแม่น้ำโขง แบบ ไกล สุดหูสุดตากันเลยทีเดียวนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นห้องพักรถบ้านนะครับ ท่านใด สนใจนะครับ ติดต่อได้ก็มีเรือ นำเที่ยวด้วยนะครับ ทางด้านนู้นนะครับ ด้านล่าง